ทริปฮ่องกงยังไม่จบทุกคน ความที่อยู่บนรถนะเนาะ ความแสบไง ความแสบของสองแสบของเรา แกง แกงพี่ เอฟ ซี แกงทุกคนบนรถอะ แสบมาก แล้วใดๆความน่ารักของเขาที่ที่เขาอยู่ที่นู่นที่ฮ่องกงเนาะ แล้วมีการไปเล่นของเล่นเล่นเครื่องเล่นน่ะ เห็นไหมนั่งเฝ้ากันแบบ มันน่ารักเนาะ ความเป็นเพื่อนของเขามันโคตรวิเศษเห็นไหมที่มอบช่อวันนี้ก็แบบว่า ช่อให้ครูบี ใช่ไหมถ้าบุ๋มจำไม่ผิดนะ มอบช่อให้ครู แล้วใดๆช่อนั้นอ่ะ เป็นชื่อของตัวเองทั้งสองคนนะทุกคน บุ๋มไม่แน่ใจว่าใครเป็นคนเอาไปมอบหรือใครเป็นคนแบบ เป็นตัวแทนอะไรอย่างเงี้ย แสดงความยินดีกับคุณครูอะ แล้วให้ให้เป็น ช่อหนึ่ง แล้วเป็นชื่อเดียวกันอะ เป็นชื่อร่วมไม่ใช่ชื่อเดียวกัน ชื่อร่วม ได้เหรอ ทำไมไม่แยกเพื่อนอะ ต้องนุกช่อหนึ่งปลายช่อหนึ่งสิ นี่ช่อเดียว นุกปลาย ไม่เป็นไรหรอกเนาะเพื่อนกัน มันได้อยู่แล้วแหละ ไม่รู้ไม่พูดอะไรดีกว่า ก็ดูคลิปวัน คลิปบนรถเขาก็น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยทุกคน บุ๋มชอบเขาเลียวดี
สวัสดีครับผมนุ๊กธนดลศิริแววครับเดี๋ยวเราเรียนเชิญคุณไปไปโรเขียวขำด้วยนะครับชนภาเขียวขำลุกขึ้นมาครับ
โอ้ my god
อ๋อเออ
มอมแมมเลอะเทอะหมดแล้วเนี่ย
บุญบุญไงบุญ
อันนี้คือผู้ร่วมผู้ร่วมร่วมทัวร์กับพวกเราใช่ไหมที่ที่นำมาที่ตามมาพอที่
ใช่ แล้วก็มีในฮ่องกงคนหนึ่งซื้อทัวร์ one day มาหาคุณโดยเฉพาะเลย
ไหนครับ
คนในฮ่องกงยกมือขึ้นที่คนฮ่องกง
คนไหนครับยกมือครับ
โน่นอยู่ข้างหลังโน่น
นี่เขียนแกวิ่ง
ไม่น่าเราไม่มีเสื้ออสมใส่
เฮ้ย
ฮะ
พูดถึงเสื้อไหนเนี่ย
เสื้อแดง เนี่ย
คุณคุณแก้ผมหน่อย คุณแก้ผมหน่อย
ผมหากางเกงใส่กับเสื้อตัวนี้ยากมากเลย
จะบอกไปทัวร์มันก็ง่ายพนันล่ะ
เออทำใส่เนี่ย
ฮะ
พูดอีกชมอีกชมอีก
เห็นเห็นมั้นี่
เนี่ย
คุยไปนะลูกคุยไป
ฮะ
อันนี้อันนี้คือสัญลักษณ์อะไรครับ
บริยัง
คือโค
โคคาไม่ต้องเรียกไม่ต้องเรียกรีบวางนะหนูคุยไปนะลูกนะ
ครับ
อ๋อเปียกออกเลย
โอ้
โอ้โห
แบล็ค แบ็คเพียว
กินเต็ม
ของไหว้พ่อ
ๆฮะ
ของไหว้พ่อ
ของไหว้พ่อ เออเออของไหว้พ่อต้องต้องต้องจริงๆ
ของไหว้พ่อจริงๆ
เพลงปัง
อ้าว
รวยกว่าเดิมปังกว่าเดิม
เฮงเฮงเฮงปังปังปัง
ร่วงอยู่ตรงเนี้ย
ไม่ได้ค่ะ เป็นฝาไม่ได้ขอเป็นแบรนด์
เก้า
อุ้ยน้องจะน้องจะได้เหรอ
หนึ่ง
คือน้ำลายทำไม
เอา นับทุกคนนับเออ
หนึ่งสองสาม
เหมือนจริงๆเลย เคยเห็นไหมเวลาอสมเข้าไปทัศนทัศนศึกษาน่ะ อ้าว
ออกหน่วย
หนึ่งสองสาม
อ๋อละเปลืองไม่กินละ
ไม่เมาเลยใช่ไหมไม่เมาเลยใช่ไหม
ร้อนท้องร้อนท้อง
ร้อนท้อง
เฮ้ย
เอาไปไป
ลื่น
ครับ
ลื่นแล้วทีเนี้ย
ไหลเลื่อนไหลเลื่อนไหลเลื่อนเลยเฮ้ยเพื่อน
เดี๋ยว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 
เอ้าเอ้า
ไอเราก็คอยชม
ตอนนี้เราก็
ครับ
เข้าสู่สนามบินแล้วครับผม
พูดพูดอย่าพูดเสียงดังพูดดีๆ
ครับผมตอนนี้เราก็เข้าสู่สนามบินแล้วนะครับ
เอามึงเอาแล้วกูเสียงแรงกูพูดแบบนี้มึงพูดทำไมเนี่ย
จะใส่แว่นทำไมเนี่ย
อ่า ตอน
แดดจัดแล้วแดดก็ร่มด้วยนะแดด
ตาผมน่าจะแดงเพราะทูบเยอะเลย
ตาผมน่าจะดำเหมือนกัน
นี่แดดแดดแดด
ครับ
อย่างที่ทุกคนรู้นะครับวันนี้ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ครับเรามีดาราอีกหนึ่งคนครับขอเสียงปรบมือให้กับโกบอยอีกหนึ่งครั้งครับ นี่โกบอยโกบอยโกบอยครัสแต่ว่านิกอ่านิกกี้ติดถ่ายละครก็เลยไม่ได้มากับโกบอย
อ่า
แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับผมมีพี่ มีพี่แฟนคลับหรือว่าแม่แม่ที่เป็นแฟนคลับของเรามาเป็นไกด์นำทัวร์ในวันนี้ด้วยครับเสียงปรบมือดังๆให้กับแม่หน่อยด้วยครับ
ครับ ครับ อ่าไม่นอนไม่นอนไม่นอน
ปากแดงเงี้ยแหละ
นอกจาก
เขาคือใคร
นอกจาก
แดง
ดังไม่เลยดังไม่เลย
ปากแดงแดง
นอกจากแม่หน่อยนะฮะนอกจากโกบอยแล้วแม่หน่อยนะครับ มีครับ อ่ะมาเอาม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 า มีอีกหนึ่งคน มีเอาเอาแม่หน่อยแม่หน่อยมาก่อนแม่หน่อยแม่หน่อย เอาแม่หน่อยก่อน
อ๋อเหรอ
เอาแม่หน่อยแม่หน่อย
เขาคือใครช่วยบอกผมด้วย
เอาเอาลองทำงี้ลองทำงี้เอาอย่างงี้นะ
เอา cover cover
โอ้ยกูเมาเลยล่ะว่าทำงี้นะเอ๊บ น้องปายเขาน่ารักมากเลยนะ
พูดอย่างนี้ใช่ไหม น้องปายเขาน่ารักมากเลย
แม่แม่อยากให้ทุกคนได้เห็นความน่ารักของเธอ
แม่อยากให้ทุกคนเห็นความน่ารักน่ารักของน้องปายทุกคนเลย
ใจ
เออเนาะ
ขอเสียงปรบมือให้กับแม่หน่อยด้วยครับผม
เออ